ผู้ชายคนนั้นฆ่าเมีย หลังจากตายไปเมียก็กลายเป็นทอง แต่โดนศัตรูจับมาทำกับข้าว เธอก็กลายเป็นต้นมะเขือ แต่ก็โดนศัตรูถอนโคน เอาเธอมาทำอาหาร ครั้งนี้เธอกลายเป็นต้นเจดีย์ดูแลเงินทองในโลกนี้ ช่วยคนดีให้รวยขึ้น วีโตขึ้นในการดูแลของแม่ แต่ไม่คิดว่าภาพเธออยู่กับแม่ โดนลูกของแม่เลี้ยงเห็น พวกเขากลับไปบอกกับแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงจะมาถอนโคนต้นเจดีย์แต่หลายคนใช้แรงทั้งหมด ก็ไม่ทำให้ต้นเจดีย์เป็นอะไร เรื่องแปลกแบบนี้ทำทุกคนกลัวรีบวิ่งหนี แต่แม่เลี้ยงจะยอมได้ไง นางพาลูกสาวสองคนไปหาหมอดู ขอให้เขาช่วยกำจัดต้นเจดีย์แต่มีเงิน หมอดูทำได้ทุกอย่าง รับเงินแล้วทำงาน คืนนั้นหมอดูหาต้นเจดีย์ตะโกนจะสู้กับเธอ แต่นางในต้นไม่อยากยุ่งด้วย ไม่คิดว่าหมอดูจะพูดว่าต้องกำจัดนางในต้นเจดีย์ให้ได้ เขากรอกตาขึ้นและสวดคาถา แต่ถึงเขาจะทำอะไร ก็ทำลายกำแพงป้องกันไม่ได้ แถมยังตัวเองบาดเจ็บทำอะไรก็รับแบบนั้น นางในต้นเจดีย์มองด้วยสายตาค่าหอมดูกลัวถอยไปข้างหลัง แล้วรีบออกไปจากที่นี้ วันต่อมาพอวีได้ข่าว ก็รีบวิ่งมาหา เห็นแม่ยังปลอดภัย วีก็หายห่วง เธอเสียแม่ไปอีกครั้งไม่ได้ เห็นวีเป็นห่วงเธอแบบนั้น แม่ก็ดีใจมาก เธอปกป้องลูกไปตลอดไม่ได้ เธอเลยตั้งใจจัดฉากให้วีชนกับเจ้าชาย เจ้าชายก้มรถเก็บผักกับวี พอสองคนมองตากัน ก็รู้สึกเหมือนรักแรกพบ เจ้าชายลืมผู้หญิงน่ารักคนนี้ไม่ได้ ดังนั้นเขาปลอมตัวเป็นขอทานแล้วไปบ้านวี แต่เจอแค่น้องสาววี ถึงสองคนจะเหมือนกันมาก แต่นิสัยไม่เหมือนกันเลย เธอไม่ชอบขอทานคนนี้ เลยไล่เขาไป แต่นางในต้นเจดีย์ไม่อยากให้เรื่องจบแบบนี้ เธอเลยดึงดูดเจ้าชายมา เพราะอนาคตของลูกสาว เธอจัดฉากให้วีเจอกับเจ้าชาย แต่วีไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้า แต่เจ้าชายจับมือเธอ น้องสาวสองคนบังเอิญมาเห็น พอวีกลับถึงบ้าน แม่เลี้ยงก็ตบหน้าวี วีไม่เข้าใจทำไมแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงบอกยังเด็กไม่ตั้งใจเรียน กล้าแอบนัดกับผู้ชาย พ่อได้ข่าวก็โกรธมาก เขาไม่ฟังวีอธิบายอะไร ใช้ไม้ตีวีอย่างแรง แต่แค่ตีก็ยังไม่พอ เขายังตบทั้งหน้าข้างซ้ายและข้างขวาของวี สุดท้ายยังเตะเธอด้วย จนวีสลบไป พ่อถึงหายโกรธ เจ้าชายยืนมองเห็นทั้งหมด ก็เสียใจและรู้สึกผิดมาก ดังนั้นเขาพาองครักษ์สองคนมาบ้านวี เห็นแม่ลูกสามคนนี้พูดไม่รู้เรื่อง เจ้าชายสั่งให้จับสามคนไว้ เจ้าชายอยากพาวีไปด้วย แต่วีไม่อยากไปจากที่นี้ เพราะเธอไม่อยากอยู่ห่างแม่ เพื่อได้แต่งงานวี เจ้าชายไปที่ต้นเจดีย์ตอนนี้แม่ของวีก็ปรากฏตัว เจ้าชายไม่สนใจฐานะตัวเอง คุกเข่าของแม่ของวียกเธอให้เขา เรื่องนี้แม่ของวีตั้งใจทำเพื่อให้วีมีชีวิตที่ดี เธอไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว แล้วเจ้าชายก็ไปหาวี บอกเธอว่าแม่เธอยอมยกเธอให้เขาแล้ว แล้วแม่จะไปกับเธอด้วย ความสุขมาเร็วเกินไป วีไม่กล้าเชื่อ เธอไปถามแม่อีกทีเพื่อแน่ใจ เธอหวังว่าทุกอย่างคือความจริง ครั้งนี้แม่เธอไม่ปรากฏตัว แต่ถอนโคนตัวเองออกจากดิน แล้วค่อยๆบินขึ้นไป แค่นี้ก็ยืนยันได้แล้วว่าเจ้าชายไม่โกหก ครั้งนี้วีก็วางใจได้ ต้นเจดีย์บินไปที่วัง แต่ไม่ยอมลงดิน เจ้าชายรู้ว่าเป็นเพราะวี เขาเลยรีบให้คนไปรับวี แห่ไปอย่างอลังการ แม่เลี้ยงไม่เคยเห็นงานแต่งแบบนี้ เขาอยากรู้ลูกสาวบ้านใครมีบุญขนาดนี้ ไม่นานขบวนแห่ก็เจอวี นางกำนัลถวายให้วีชุดที่สวยงาม คนสวยเพราะเสื้อผ้า หลังจากเปลี่ยนชุดวีก็สวยมาก ไม่เหมือนกับเมื่อก่อน หันไปมองบ้านที่เธออยู่มา 18 ปี วีก็ไม่รู้จะรู้สึกอย่างไร ถึงจะลังเลแต่เธอก็รู้สึกโล่งใจ ต่อมาวีก็ได้รับไปอยู่ที่วัง เธอคุกเข่าที่ต้นเจดีย์หวังว่าแม่เธอจะอยู่ที่นี่ด้วย ตอนนี้ต้นก็ค่อยๆลงมา ต่อจากนั้นไปก็ได้ทุกคนบูชา วีก็มีชีวิตที่สบาย แต่แม่เลี้ยงกับลูกจะยอมให้วีมีความสุขได้ไง พวกเขาส่งข้อความให้วีโกหกว่าพ่อเธอป่วย แต่วีจะคิดไม่ถึง เธอกลับบ้านครั้งนี้จะทำให้เธอตายได้ หญิงสาวกำลังจะอาบน้ำแต่ไม่รู้ว่าน้ำร้อนที่เดือดมาก็รอเธออยู่ ตอนเธอกำลังลงน้ำพื้นข้างล่างก็เปิดออกมา เสียงกรี๊ดอย่างทรมาน หญิงสาวที่น่าสงสารก็ตายไป น้องสาวเธอก็เปลี่ยนเสื้อผ้าของพี่ นางเหมือนวีมาก องครักษ์และนางกำนัลก็ดูไม่ออก สุดท้ายนางก็เข้าวังอย่างที่หวัง ขโมยชีวิตที่เป็นของพี่สาวไป หลังตายวีกลายเป็นขนนกอันหนึ่ง คนดีไม่ควรตายแบบนี้ นักบวชเปลี่ยนร่ายให้เธอเป็นนก กลางคืนนกก็บินไปที่ห้องเจ้าชาย เล่าให้เจ้าชายฟังทุกอย่างที่เกิดขึ้น พอฟังเสร็จเจ้าชายก็รู้ตัว เขาเริ่มรู้สึกผิดปกติแต่แรก ที่แท้นกตัวนี้เป็นมีที่รักของเขา หลังจากนั้นเจ้าชายก็เรียกน้องสาวมาคุย น้องสาวไม่ยอมรับอยู่แล้ว ตอนนี้นกก็บินมาเกาะที่แขนเจ้าชาย บอกว่าน้องสาวเป็นคนฆ่าเธอ แต่น้องสาวบอกเธอเอาหลักฐานมา เจ้าชายเลยบอกนกลองปลุกต้นเจดีย์ นกเลยบินไปที่ต้นเจดีย์เรียกแม่ของเธอ ต้นไม้ที่ใกล้จะตาย ก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ก่อนหน้านี้น้องสาวลองหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถปลุกต้นเจดีย์ได้ หลักฐานมัดตัว น้องสาวก็ไม่รับไม่ได้ นางของร้องเจ้าชายปล่อยนาง แต่นางใจร้ายและทำแต่เรื่องร้าย เจ้าชายจะปล่อยนางไปได้ยังไง เจ้าชายเอาน้องสาวใส่โอ่งแล้วส่งไปที่บ้าน ครอบครัวแม่เลี้ยงเห็นก็ดีใจ คิดว่าเป็นของที่ลูกสาวฝากมาให้ แต่พอน้องสาวเปิดดูแล้วก็จะเป็นลม น้องสาวกลัวจนพูดไม่ออก แม่เลี้ยงดูที่แท้เป็นลูกสาวนาง ถึงจะเสียใจ แต่เรื่องร้ายที่นางทำไว้ก็ถูกเปิดเผย พวกเขาได้แต่หนีไป วีก็อยู่เป็นเพื่อนเจ้าชาย เจ้าชายรักเธอมาก นางกำนัลก็ดูแลเธออย่างดี แต่เรื่องนี้ทำให้มีอีกคนอิจฉา นางแอบเอาวีไป ต่อไปก็เอานกอีกตัวที่เหมือนใช่ แล้วสั่งนางกำนัลเอาวีไปตุ๋น นางกำนัลก็ไม่ใช่คนดี นางถอนขนบนตัววี แต่ตอนนางกำนัลไปเอาหม้อ วีก็รีบหนีไป นางกำนัลเห็นวีหายไปแล้ว เพื่อไม่โดนลงโทษ พวกเขาเอานกตัวอื่นมาตุ๋น แล้วเอาไปให้มีอีกคน